ขอเจริญในธรรมแก่ท่านสาธุชนกันทุกๆท่าน ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอให้ทุกท่านจงพบเจอแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคล มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม มีอายุวรรณะที่ผ่องใส ปรารถนาทำการสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการ ขอให้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม จนถึงบรรลุธรรมคือมรรคผลนิพพานเทอญ สาธุสาธุ วันนี้อาตมาภาพจะมาพูดธรรมะในเรื่อง องค์เทพเทวามาเกิดเป็นมนุษย์ได้ไหม และองค์เทพเทวามาอยู่กับมนุษย์ได้หรือเปล่า มาฟังคำนี้นะครับทุกๆท่าน การที่องค์เทพเทวาจะมาอยู่กับมนุษย์เนี่ยเป็นไปได้ไหม คำตอบก็คือ เอ่อ เป็นไปได้ยากนะ เอ่อ เป็นไปได้ยาก ไม่ใช่ว่านึกจะมาอยู่กับมนุษย์ก็มาอยู่กับมนุษย์ได้ มันเป็นไปได้ยากนั่นเอง เหตุผลเพราะว่ามนุษย์เรานั้นหมักหมมไปด้วยกิเลส รักโลภโกรธหลงราคะ นะคุณโยม องค์เทพเทวาก็จะเข้าใกล้ได้ไม่เกิน สิบนาทีท่านก็ต้องจากไป เพราะว่าได้กลิ่นเหม็นของกิเลส กิเลสรักโลภโกรธหลงราคะเนี่ย มนุษย์พวกนี้องค์เทพเทวาท่านจะไม่มาอยู่ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนผู้ที่มีองค์เทพเทวามาอยู่ด้วยนะ ก็จะเป็นคนที่ถือศีลภาวนามาโดยตลอด ถือศีลภาวนามาตั้งแต่เด็ก ไม่เคยที่จะทำความชั่ว ให้ทานมาโดยตลอดด้วยใจที่ศรัทธาให้ให้ทานต่อเนื่อง แล้วก็ชอบเข้าวัดชอบฟังธรรม อาจจะมีนิสัยแบบนี้ แล้วก็นั่งนั่งเจริญสมาธิกรรมฐาน ขัดเกลาจนจิตใจสะอาดบริสุทธิ์นะ ก็แล้วก็จะมีลักษณะมีกลิ่นกลิ่นของศีลหอมหอมมาก ประมาณนี้ แล้วก็ แล้วก็จะเคยสร้างบุญสร้างบารมีกับเทพเทวาองค์นั้นเนี่ยมาตั้งแต่อดีตชาตินะที่อาตมารู้มา ถ้าจะมีลักษณะองค์เทพมาอยู่ด้วยก็จะมีอาการดังนี้ ก็จะเริ่มฝันถึงนิมิต เช่นมีเจ้าปู่ศรีสุโธมาอยู่ด้วย ก็จะฝันถึงเจ้าปู่ศรีสุโธเข้ามาในฝัน ฝันเห็นคำชะโนด ฝันเห็นกายทิพย์ของเจ้าปู่ศรีสุโธ อ่า เป็นลักษณะสีเขียวมรกต อ่า งดงาม อ่า มีแก้วมณี อ่า เป็นสีแดงนะ แล้วก็ แล้วก็เมื่อเมื่อไปเห็นอ่า ไปเห็นแล้วเนี่ยเจ้าปู่ศรีสุโธก็จะพูดว่า อ่าปู่จะมาอยู่กับลูกนะเพื่อมาสร้างบุญสร้างบารมีกับลูกต่อไปให้ลูกตั้งใจ ถือศีลถือศีลห้าอืม อ่าต่อไปปู่จะมาช่วยให้กิจการงานของลูกนั้นเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกเอ๋ย แล้วมันก็เป็นไปตามนิมิตฝันเลยกิจการงานก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆนะคุณโยม เนี่ยแหละลักษณะของผู้ที่มีเทพมาอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยอาตมาภาพต้องพูดก่อนว่าผู้ที่มีเทพมาอยู่ด้วยเนี่ยคุณโยม ตามปัจจตังเลยเป็นคนที่มีบุญบารมีเป็นคนที่จิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์ไม่มี กามกามราคะมาก ไม่มีจิตใจที่ไม่สะอาดเป็นคนที่มีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ไม่ค่อยมีกิเลสราคะนะ ลักษณะของคนที่มีองค์เทพเทวามาอยู่ด้วยเนี่ย อันนี้อันนี้อาตมาไม่ได้มุสานะอันนี้คือเรื่องจริง คือ เป็นผู้ชายเนี่ยเข้าใกล้ผู้หญิงเนี่ยคุณโยมก็ไม่เกิดไม่เกิดความกำหนัดในราคะเลยอ่าเป็นผู้หญิงก็ไม่เกิดความหวั่นไหวต่อบุรุษเลยอันนี้ลักษณะของผู้มีเทพจะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมาเมื่อเมื่อมีองค์เทพเทวามาอยู่ด้วยเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยเคย เคยชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วมีจาคะอยู่แล้วก็จะมีจาคะมากมากกว่าเดิมนะคุณโยมอ่าก็จะมีใจศรัทธาต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นอย่างมากเลยอ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าแล้วต่อมาก็เคยนั่งสมาธินั่งกรรมฐาน มันมันก็นั่งได้ดีกว่าโดกว่าเดิมอ่ะคุณโยม ประมาณนี้ คนธรรมดากับคนมีเทพมันก็จะไม่เหมือนกันอย่างคนธรรมดาเนี่ย เข้าสมาธิเนี่ยมันเข้าสมาธิเข้าฌานเนี่ยยากนะคุณโยม แล้วตอนเนี้ย คนมีองค์เทพจะมีลักษณะเป็นยังไงก็สามารถอธิษฐานจิตเข้าเข้าฌานได้เลยนะคุณโยม สามารถอธิษฐานจิตเข้าฌานปฐมฌานได้ทุติยฌานได้นั่นแหละลักษณะของผู้ผู้ที่มีเทพมาอยู่ด้วย บางทีเนี่ยสวดมนต์อยู่ดีๆนะคุณโยม มันก็จะมีอาการเหมือนมีใครมาสวดด้วยนะเออทุกวันพระเวลาไปฟังพระสวดมนต์ไปทำบุญที่วัดอย่างเงี้ยพระสวดบาลีอย่างเงี้ย ยิ่งเป็นบทสวดชุมนุมเทวดาอย่างเงี้ยจะเกิดขนลุกขนพองสยองเกล้าเกิด น้ำตาไหลเกิดเย็นซาบซ่าไปทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเลยนะคุณโยมคนที่มีเทพอ่ะแล้วก็จะมีอาการปวดหัว ใช่ไหม แล้วถ้าเทพเทพลงประทับเนี่ยเรารู้เนื้อรู้ตัวไหมรู้แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ไงคุณโยม เราเราก็รู้ไงแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาลงมาเพื่อ เพื่อสร้างบุญบารมีถ้าถ้าเทพลงมาจริงๆอ่ะคุณโยมก็จะไม่ค่อยพูดภาษาเทพพร่ำเพรื่อนะคุณโยม เขาจะพูดภาษามนุษย์เรานี่แหละเพื่อชี้แนะนำทางให้คนทำความดีอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปต่อที่ อี พี สองเนาะ อี พี นี้มันคงไม่พอแล้วเวลามันมีแค่นี้เดี๋ยวต่อด้วย อี พี สองว่าเทพลงมาเกิดลักษณะเป็นยังไงนะคุณโยมนะ